สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับ อีซูซุ ดีแมกซ์ กระบะเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล กระบะตอนเดียวนะครับ พร้อมกับตู้ทึบนะครับ เป็นรถทำมาหากินนะครับ รถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ เครื่องดีเซลตัวนี้รถบอดี้เดิมนะครับ พร้อมใช้เลย ตู้ลงเล่มลงอะไรให้หมดแล้วนะครับ และที่สำคัญโปรโมชั่นของเราเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมนะครับ คือออกรถที่ หนึ่งพัน บาท ออกได้ทุกอาชีพจริงนะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ เรามาคุยกันรายละเอียดผมช่วยได้ผมช่วยครับผม นะครับ ก็มาดูตัว รอบๆตัวรถกันนะครับ ตัวรถก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะตามสูตรของรถกระบะตู้เดียวนะครับ อ่า ก็เป็นบอดี้รถเดิมๆนะครับ การันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพามาดูข้างหลังกัน ตู้ก็สภาพยังใหม่ๆเลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ คือรถพร้อมใช้งานเลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวห้องเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องก็เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องเดิมๆรถไม่เคยมีการตกแต่งใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีแค่เปลี่ยนเป็นหม้อน้ำปีเนียม ซึ่งจะช่วยเรื่องความร้อนได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดู เครื่องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ รับประกันของเราทุกคันนะครับ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้เป็นจุดขายของเต็นท์เรามาตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็ ที่สำคัญก็ลองมา ยื่นเอกสารดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ อย่างที่บอกก็คือออกรถแค่ หนึ่งพัน บาท ตามโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะครับ ส่วนรถมีให้แน่นอนนะครับ คันนี้ราคาหน้าร้านตั้งอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จะถ้าลูกค้าติดต่อมาจากในเพจตอนนี้บอกว่าติดดูมาจากในเพจนะครับ ราคาจะเหลือที่ สามแสนแปดพัน บาทนะครับ ก็ออกรถ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน